สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หามด่วนใบเตยอาร์สยาม เตรียมผ่าตัดครั้งใหญ่ดีเจแมนช็อกไม่ทันตั้งตัว ทำเอาโลกโซเชียลและคนบันเทิงต่างเป็นห่วง เมื่อหามส่งด่วนนักร้องดังอย่างใบเตยอาร์สยาม พร้อมผ่าตัดครั้งใหญ่ เนื่องจากไซนัสเรื้อรัง จมูกมีหนอง และตีบตันบวม และเป็นโรคริดสีดวงในจมูก กระทั่งกระทบต่อเสียง อุปกรณ์ในการทำมาหากินทั้งชีวิตดีเจแมนช็อกไม่ทันตั้งตัว โดยใบเตยอาร์สยามนั้น ได้เผยและระบุข้อความผ่านทาง IG ส่วนตัวว่า ล่าสุดเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วจ้า ครั้งนี้มาแบบงง เพราะมีอาการคิดว่าน่าจะเป็นโควิดอีกรอบ ปรากฏว่า ATK และ PCR ปรากฏผลเป็นลบ โอเค โล่งใจ 3 วันก่อนไปโรงพยาบาลแห่งนี้ หมอก็ได้บอกว่าน่าจะเป็นไซนัสอักเสบ ก็เอายากลับมาทานที่บ้าน นอนอยู่ที่บ้านได้ 2 วัน รู้สึกทำไมไม่ดีขึ้น ไอจาม น้ำมูกไหลตลอด ปวดหัวตรงคิ้วแบบสุดๆ และปวดโพรงจมูกลามไปถึงเบ้าตา เจ็บคอและระคายคอ แบบไอจนน้ำหูน้ำตาไหล เมื่อคืนเลยตัดสินใจให้สามีและลูกสาวพามาโรงพยาบาลกรุงเทพ มาถึงก็เล่าอาการให้หมอฟังแบบปกติ คิดว่าคงไม่ได้เป็นอะไรมาก หมอก็เลยให้เข้าเครื่อง MRI เอ็กซเรย์จมูก พอหมอให้ดูผลเอ็กซเรย์ก็รีบเอาผลมาให้แม่ใบดู หมอก็มาแบบหน้าเครียดๆและถามเราว่าคุณใบเตยปวดหัวมากใช่ไหมครับ ผลเอ็กซเรย์แจ้งออกมาแล้วครับ เราเป็นไซนัสเรื้อรังจมูกมีหนองและตีบตัน รวมถึงเป็นโรคริดสีดวงจมูก ซึ่งตอนนั้นก็งงไปหมด เพราะหมอให้ดูภาพเอ็กซเรย์ประกอบไปด้วย และอีกอย่างก็คือหนักที่สุดคือจมูกของแม่นั้นมีอาการคดเบี้ยวทำให้กระดูกจมูกนั้นไปปิดกั้นทางเดินหายใจต่างๆ เลยเป็นเหตุให้ปวดหัวไมเกรนบ่อย เมื่อไซนัสกำเริบ หมอได้บอกตรงๆเลยว่าคุณใบเตยจะต้องผ่าตัดครับ ถ้าผ่าตัดไซนัสก็จะดีขึ้นไม่ป่วยออดๆแอดๆและอาการปวดหัวก็จะหายไป นี่คือจุดที่ช็อกมาก แต่คนที่ช็อกที่สุดก็คือสามี เพราะไม่นึกว่าภรรยาจะหนักขนาดนี้ และเช้านี้ที่โรงพยาบาลก็ได้มีเวลามาแชร์ริ่งในฐานะผู้ป่วยบ่อยเพียงเท่านี้ เพราะทุกคนถามกันมาเยอะมากว่าแม่ทำไมเข้าโรงพยาบาล DM กันมาเยอะมาก จึงเรียนมาเพื่อทราบตามนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยที่ให้กันเสมอมา ลูกสาวน้องเวทมนต์และสามีก็เป็นกำลังใจที่ดีของแม่มาก ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ